สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้ง
สบายดีพบกับ LT Vision
ไทยลาวให้แน่น
ไทยดันเปิดด่านเชียงคานเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนไทยลาว นายสานิตเลิศไกรครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยครับว่าที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมด่านศุลกากรเชียงคานจังหวัดเลยโดยได้ร่วมหารือกับผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่เพื่อติดตามงานสำคัญครับตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะเรื่องการค้าขายชายแดนที่ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายเร่งรัดเปิดด่านพรมแดนของไทยที่ถูกปิดไปเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้สามารถดำเนินการขนส่งสินค้าได้รวดเร็วครับรวมถึงการดำเนินงานของทีมเซลแมนจังหวัดรองรับการค้าหลังเปิดประเทศและผลักดันด้านการท่องเที่ยวสำหรับการประชุมในครั้งนี้ครับได้มีการติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานในสองประเด็นครับก็คือในเรื่องของการเปิดด่านเชียงคานที่ปัจจุบันครับปิดทำการตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของไทยและก็ของสปป.ลาวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาโดยภาคเอกชนครับได้เสนอให้เร่งรัดเปิดด่านเพื่อขนส่งสินค้าโดยเร็วซึ่งความคืบหน้าล่าสุดครับพร้อมเปิดด่านเชียงคานแล้วครับและได้มีมาตรการกำกับดูแลขนส่งสินค้าเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมทั้งได้มีหนังสือแจ้งฝ่ายสปป.ลาวไปแล้วครับว่าขอให้พิจารณาความพร้อมในการเปิดด่านและได้กำชับให้หน่วยงานของไทยชี้แจงและแลกเปลี่ยนข้อมูลมาตรการกำกับดูแลต่างๆกับสปป.ลาวอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและเร่งรัดให้สามารถส่งสินค้าผ่านด่านเชียงคานได้โดยเร็วครับ ส่วนเรื่องที่สองครับหากมีการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบครับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนจะต้องเตรียมความพร้อมรองรับการค้าในยุค New Normal โดยทีมเซลแมนจังหวัดครับที่นำโดยพาณิชย์จังหวัดเลยต้องทำงานร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศทั่วโลกเพื่อเชื่อมโยงการค้าและประชาสัมพันธ์สินค้าศักยภาพของจังหวัดเลยสู่ตลาดต่างประเทศเช่นผลิตภัณฑ์กาแฟที่สามารถผลักดันให้วางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าในสปป.ลาวได้แล้วและผ้าฝ้ายทอมือที่นำมาทำเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารซึ่งปัจจุบันส่งออกไปญี่ปุ่นและออสเตรเลียแล้วแต่ปริมาณส่งออกยังไม่มากนะครับกระทรวงพาณิชย์จึงต้องเร่งเสริมการส่งออกสินค้าดังกล่าวนายสานิตยังกล่าวต่อครับว่าทางด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าในประเทศหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเปิดประเทศโดยการผลักดันเชียงคานแซนด์บ็อกซ์รวมทั้งอบรมผู้ให้บริการในธุรกิจท่องเที่ยวสาขาต่างๆโดยมีเป้าหมายที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้เข้ามาเที่ยวเชียงคานมากขึ้นซึ่งได้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการเตรียมความพร้อมเรื่องการรักษามาตรฐานสุขอนามัยและการนำเทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุนการประกอบธุรกิจการค้าซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ไทยสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ครับ ครับสำหรับในประเทศสปป.ลาวนะครับก็ต้องมีการเตรียมตัวเช่นกันนะครับในเรื่องของการรองรับการเปิดประเทศของไทยนะครับซึ่งถ้าหากสปป.ลาวได้มีการเปิดประเทศนะครับก็ต้องมีการค้าขายระหว่างประเทศมีการท่องเที่ยวข้ามไปข้ามมาระหว่างทั้งสองประเทศนะครับทางสปป.ลาวของเราก็ต้องเตรียมความพร้อมทางด้านนี้นะฮะในเรื่องของธุรกิจที่จะต่อเนื่องจากการท่องเที่ยวหรือว่าในเรื่องของการกระจายสินค้าข้ามไปข้ามมานะครับ
ช่อง
แล้วพบกับ lt Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ฝากกดติดตามกดแชร์กดีไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด